โอ้ยชายก็ตกลงมาในเขาวงกตนี้นานมากจนแบบท้องไส้กิ่วไปหมดแล้วน่ะ
ว้า
คนมาที่
โอ้โหจุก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 โอ้โหกินเยอะด้วยโดนดึงมาในเขาวงกตโอ้ทะลักทะลักเออเออล้นล้นเออ
เอ๊ะ โอ้ เออ
เอ๊ะเมื่อกี้มีใครบอกหิวนะอ่ะแจ็คเกิล
อ่ะ
<laughs> ในที่สุดก็เจอกันอีกแล้วนี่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 ฉันเอาอาหารมาฝาก
อ่ะ เออฉันเห็นทุกสิ่งอย่างที่เธอทำลงไปเธออ้วกมันออกมาฉันไม่กิน
ไม่ได้อ้วก มันล้นมันล้นมันทะลักเงอะ
เออ
มันทะลักน่ะ
ทะลักแบบนี้ฉันไม่เอาด้วยน่ะ
กินกลับไปก็ได้งำงำงำง
คุกกี้เยอะขนาดนี้
ำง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 ำโอ้อร่อยมากเลยแต่แน่นท้องแล้วกินไม่ไหวแล้วน่ะ
โอ้ เออ เออ
เออเออเออ มันทะลักนะชายเกิล
เออเออ เออท้องเธอเต็มไปด้วยคุกกี้แล้วไหมเนี่ย่
ใช
ถ้าเธอเอาทะลักออกมาจากปากเธอแบบนี้ฉันไม่กินหรอกนะ
เออแน่นมากเออ เออแล้วชายเกิลจะกินยังไงอ่ะมันไม่มีของกินนะในเขาวงกตเนี้ย
เออฉันก็ไม่รู้นะว่าแต่เธอไม่มีของพกมาบ้างแล้วเหรอในกระเป๋าโดเรมอนเธอน่ะ
อืมในกระเป๋าฉันเหรอเดี๋ยวล้วงแป๊บหนึ่งอืมอืมอืมเอ๊ะวันก่อนไปซื้อของให้ตุ๊กตามาตัวหนึ่งอืม อืม โอ้
โอ้ ละละลาบูไม่มันจะว่าลาบูก็ไม่ใช่เอออะไรน่ะ เออ
โอ้ตุ๊กตาผลิตขนมคุกกี้ด้วย เค้กก็มีมัฟฟินก็มา
ว้าว ว้าว
โอ้คัพเค้กโอ้
โอ
lollipop มาเต็มเลย
เอ๊ะตุ๊กตา
นี่มัน Butterbear ผู้เสกสรรอาหารให้เรานี่
โอ้แบกคุกกี้เออแบกโดนัทมาให้ด้วยอีกหนึ่ง
โอ้แต่มันนี่ไม่ไหวแล้วโอ้ล้นเออเดี๋ยวก็จะกินแล้วกันนะ
เออ ถ้าเธอไม่กินฉันกินแล้วนะ
เอาเลย
ด้วยความหิวโหยด้วยความหิวโหยจัดมันกินให้เกลี้ยงเลย ฉันรู้สึกว่า มันแบบแอบแน่นท้องเบาๆแฮม
โอ้ โอ้มาเรื่อยๆเลยชายเกิลเธอจะกินไหวเหรอน่ะ
โอ้ ยวันนี้ ฉันเริ่มรู้สึกว่าน้ำตาลขึ้นสมองน่ะกินเยอะไปหน่อย
เออบันนี่ช่วยกินบันนี่ช่วยกินเอมกำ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 มันก็อร่อยอยู่นะแต่มันเยอะมากกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วน่ะกำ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 
โอ้ย เออวันนี้ฉันเริ่มรู้สึกว่าเราควรจะกินอะไรแต่พอดีแล้วนะฉันแบบว่า
เออเออโอ้เดี๋ยว
โอ้แน่น
บันนี่จะออกมาเป็นสายลุงแล้วนะเออ
แน่น
ล้นล้นนี่ช่วยกินช่วยกิน
แน่น โอ้ย
ฉันเออ ฉันว่าจะไม่เอาแล้วน่ะ
โอ้ไม่เอาแล้ว เออเออเออเยอะเออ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 
เออ เออเออมันมันว่าอะไรนะชายเกิล
เออจากที่ฉันฟังมันบอกว่ากิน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 สิ
เออ
เอออ๋อกิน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 ก็ได้กินก็ได้
เออไม่งั้นมันตามตื้อตามตื้อต้องกิน
ก็อร่อยมันอร่อยมากด้วยเนี่ยเออ
เออ เออเจ้าหมีตอนนี้โอ้โอ้โอ้ไม่ได้กินอยู่นะ
เออ
ไม่เอาอ้าไม่เอาแล้วหนีดีกว่า
เอา
เอาช่วยด้วยโดนบันนี่โดนตามอีกแล้ว
<laughs> ชายก็เพิ่งรู้นั้นเนี่ยว่า อะไรว่าของกินก็แบบว่าจัดการบันนี่ได้ด้วยนะ
เออเออกระโดดหนี
ปกติ บันนี่นี่ผู้ผู้หิวโหยตลอดเวลา
เนี่ยโดนขังสมน้ำหน้าแงะแงะ
อ๋อเออ เย้
โอ้
ยโอ้เอาตายแล้วตายแล้ว
เจ้าหมีเอาบันนี่จุกปากบันนี่มาตะกี้น่ะ
โอ้โอ้ใช่ก็ว่าหรือเราจะต้องกินจริงๆนะไม่งั้นเราจะโดนไล่ไปเรื่อยๆนะ
เออไม่กินไม่ไหวนะเจ๊ก็ขอเวลาพักก่อนนะฉันว่าเราหนีไปตรงหอคอยก่อน
โอ้
ไป เร็ว
ไป
ชุบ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 เจ้าหมีไปไหนแล้วน่ะ
โอ้ย
สงสัยแอบไปซุ่มทำคุกกี้แน่เลยมันอร่อยก็จริงนะแต่มันที่กินเยอะเกินไปน่ะ
จริงด้วยมันเยอะเกินไป
ไม่ไหวน่ะ
ใจดีขนาด
ไปพักก่อนพักท้องพักท้อง
นี้ เออ รอย่อยรอย่อยก่อนนะเจ้าหมี
ใช่ใช่ได้วิ่งหนีในเขาวงกตเราก็ได้ย่อยด้วยนะทุกคนการที่เราจะกินนี่นี่เห็นบันนี่ไหมเนี่ย
เห็นสิ
ไม่รู้มันอยู่ไหนแล้วแต่บันนี่มีโอกาสได้พูดแล้วการที่เรากินของหวานมากเกินไปเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะ
ใช่เลยเขาบอกว่าถ้ากินไปเราต้องออกกำลังกายด้วยงั้นตอนนี้แหละออกกำลังกาย
เออรีบออกกำลังกาย
ออกกำลังกายโดยกัน
ช่วงช่วงออกกำลังกายช่วงออกกำลังกาย
โอ้โอ้ชนกันออกกำลังกายโดยกันวิ่งหนีในเขาวงกตก่อนหนึ่ง
เฮ้บ ช่วงออกกำลังกายช่วงออกกำลังกายเฮ้บ
โอ้โอ้
เฮ้บ
โอ้โอ้ อิ่มจังแฮะโอ้โชเจอกัน ไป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 หอคอย
โอ้บันนี่เห็นแล้วเจ้าหมีมาอีกแล้วอ้า
เออว้า
โดนกระทุง
ย นั่นเอา
จังหวะเมื่อกี้น้องเอาคุกกี้ยัดปากอีกแล้วนะ
นะ โอ้ โอ้น้องเอาคุกกี้มาให้เหรอ
เออขึ้นหอคอยก่อน
เจอกันเจอกันมานี่เข้ามาเร็วมานี่เข้ามาเร็ว
เข้าเข้าเข้ากำลังเข้าเข้าเร็วๆหนีหนีหนี
โอ้ฉันว่าตอนนี้เราน่าจะเริ่มย่อยไปได้ประมาณหนึ่งแล้วน่ะ
จริงด้วย
อืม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 
โอเคเรามาถึงหอคอยแล้วหวังว่าเจ้าหมีคงไม่ตามมาเอาคุกกี้มายัดปากเราอีกนะ
<laughs>
เออมันอร่อยก็จริงเหอะแต่ว่ากินเยอะไม่ไหวแฮะ
เออ เออจริงด้วยเมื่อกี้ก็กินด้วยความหิวโหยจนซะแน่นเลยน่ะ
ไปไหนแล้วน่ะ
เอ้า
โอ้นู่น
นอนอยู่นั่น
น้องอยู่นั่น น้องไปไหนน่ะเอ้ยน้องวับได้เห็นไหมเมื่อกี้ฟึบฟึบ
เออเห็นอยู่เห็นอยู่ เชอเออเออไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
น้องวับไปไหนน่ะ
นอนแอบไปทำคุกกี้อยู่หรือเปล่าโอ้มาแล้วมาพร้อมโดนัทแบกมาให้เรา
ว้าวเดี๋ยวจะโดน
โอ้โอ้
ว้าอ๋อคุกกี้ยัดปากมันได้อีกแล้ว
เออเอออ้า
ชายเกิลก็โดนยัดปากเหรอ
ฉันก็โดนยัดปากเหมือนกันงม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 ให้ตายเถอะสภาพเราต้องกินโดนัทกินคุกกี้ไปเยอะขนาดไหนน่ะ
นั่นน่ะสิ
หนีหนีหนีเข้าหอคอยใหม่โอ้โอ้เขาเขาเขาเฮ้ฉันว่าน้องน่าจะเข้าไม่ได้นะ
ว้ายน้องยัดคุกกี้ยัดปากมันนี่ใหญ่เลย
วันนี้เข้ามาน้องเข้าไม่ได้
ช่วยด้ว ย
น้องเข้าได้ฉันฉันไม่อยากกินแล้วตอนนี้ฉันต้อง
ว้า ยน้องเสกเค้กให้บันนี่กินเต็มเลยชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าไม่เอาแล้ว
โอ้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 
ว่าฉับขาหลอกแล้วยังตามอีกง่า ง่า
บันนี่เธอต้องกินให้หมด
ว้าต้องกินให้หมดกินให้หมดเออกินก็ได้กินก็ได้กินยอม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 กินยอมกิน
กินให้ หมด โอ้เธอยอมกินแล้วงั้นเดี๋ยวฉัน
ยำยำ
จะช่วยรับผิดชอบ
ยำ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 ไม่ไหวเฮ้ยยำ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 น้องเสกเยอะเกินไปยำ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 
น้องผลิตเค้กเก่งจังแฮะ
ยำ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 
โอ้
เออนี่คือการที่เราทรมานแบบมีความสุขใช่ไหม
ฉันก็ว่างั้นน่ะ ไม่เคยคิดมาก่อนเลย
ก็ได้
ตายเธอะ
ว้าวมาสามตัวด้วยถ่ายรูปแชะแชะถ่ายรูปแชะแชะ แชะว้าวสุดยอดน่ารักมากเลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เอาคุกกี้มาเสิร์ฟให้บันนี่และชายเกิลกินบันนี่ได้รับการรับประทานเรียบร้อยแล้วแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆ
อร่อยมาก
ชายเกิลอร่อยไหมใช่อุ้ยว่าแต่หมีพวกนี้มาจากร้านอะไรนะ
Butterbear น่ะ
เอ้าแล้วถ้าเกิดบันนี่อยากไปหากินในโลกชีวิตจริงบันนี่สามารถไปหากินได้ที่ไหนนะชายเกิล
ตามห้างชั้นนำที่ในกรุงเทพเลย
ว้าวอย่างเช่นที่ไหนนะ
เอ็มสเฟียน่ะ
โอ้ที่พารากอนมีไหม
ไม่มี
อ่าแต่แถวสยามมีใช่ไหม
ไม่มี
อ่าแถวไหนก็ได้ลองไป search ดูนะทุกคนถ้าอยากกินนะแต่อร่อยจริงๆบันนี่กินมันแล้วแหละ
กินมาเยอะด้วย
ใช่โอ้ยสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะและอย่าลืมนะใครอยากไปกินคุกกี้อร่อยอร่อยแบบนี้ของ Butterbear ไปชิมได้ที่ไหนนะ
ที่ร้าน Butterbear ที่ห้างเอ็มสเฟีย
ใช่ไปก่อนแล้วทุกคน bye
bye อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ชายเกิลบันนี่ด้วยนะ